ถ้าไม่มีคำว่าครอบครัวไม่ต้องปรบมือนะครับ
ครับ
โอเคนะครับปรบมือหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวเราต้องหาผู้โชคดีแล้ว ถ้าเกิดเราต้องหาผู้โชคดีแล้วครับเดี๋ยวเราจะหาผู้โชคดีมายืนกับเรานะครับอ้าวงั้นเราหาผู้โชคดีดีกว่าครับ
โอเคครับ ผมขอ5 คน
ห้าคนนะครับ
บวกได้อีกนิดหน่อย
ถ้าเกิดไม่มีคำว่าครอบครัว ไม่ต้องตบมือครับแต่ถ้าเกิดใครปรบมือ ห้าท่านครับที่จะได้มายืนคู่กับเราในวันนี้
โอเคนะครับปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้
โอ้โห มีสติขึ้นเลยนะฮะ
บางคนทำงี้แล้วครับ
เอ้ย ยังไม่ถึงนะ
นี่ เห็นด้านหน้าผมเลยอย่างเงี้ยพี่เคยเห็นคนตีฉาบไหม
ครับ ครับ
หลายจริงๆ
อ่า
ครอบครัวปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้ยอันนี้ยังสั่งไม่เสร็จเลยครอบครัว กลัวไม่ทันเยี่ยมครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้ดี สุดยอด
อ่า
ไม่ต้องเก่งนะครับไม่ต้องเก่งนะครับผมจะเลือกกับใครที่ไม่มองผมนะ
อ่า ครับ